อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆนะก็คุ้นเคย ผมเนาะมีเพื่อนที่ติดตามผมอยู่บ้างแล้วแล้วก็ ติดตามรถมอไซค์เนี่ยแหละที่ผมแต่งเนี่ยแหละฮะ ก็ย้อน ย้อนกลับไปหา Dio นะฮะที่ ที่ผมไม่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 ได้จับต้องมานานจริงๆแล้วมันก็มีทำเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้เอา ถ่ายวิดีโอลงในช่องเนาะแล้วก็ เอ่อพอดี Dio ZX คันนี้นะฮะใครเป็นเพื่อนผมก็จะเห็นเห็น ด้วยคือคันนี้มันเป็น มันมันมันเอามาเนี่ยแหละแล้วก็ผมก็เริ่มตั้งแต่ซื้อซื้อชุดสีมาแล้วก็เริ่มทำมันนะฮะแต่ตอนนี้เครื่องคันนี้มันเป็นเครื่องลูก สี่ สี่ นะครับ เอ่อ สี่ สี่ นะครับชักอะไรผมจำไม่ได้นะฮะจำไม่ได้จริงๆอันเนี้ย แล้วก็ผมเปลี่ยนชามหน้าไปอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นไม่ได้ทำเลยเลย เอ่อมีผ้ากอง บี จี เอ็ม แค่นั้นเองนะฮะแล้วก็เฟืองท้ายนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็จำเฟืองท้ายไม่ได้จำเบอร์ไม่ได้นะฮะก็เอาเป็นว่าหลักๆก็คือว่ามีแค่ลูกสีสีแล้วก็ชามใบหน้านั่นแหละครับ แล้วทีนี้ ผมก็อยากเออไหนๆมันก็เป็นรถที่ทำแล้วมันไม่ใช่รถแบบเดิมๆเนาะผมก็ พอวันนั้นนะเปลี่ยนชามหน้าไปแล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดมาเพื่อนก็เห็นเนาะ ผมก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยน ขอเปลี่ยนชามกดด้วยละกันนะเอ่อรถผมจะยังใช้สตาร์ทมือนะฮะแต่ทีนี้แล้ว ผมคิดว่าชามอลูมิเนียมมันน่าจะทนไดสตาร์ทได้ระดับหนึ่งนะฮะถ้าทนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ผมก็เป็นชามอลูมิเนียมผมซื้อมาสีนี้ผมไม่ชอบสีที่มันแบบ หวือหวาฉุดฉาดนะฮะ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีบูทรองมาให้ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ ชามกดไปแล้วนะฮะ ผมเรียกชามกดดี นะฮะ <coughs> อันนี้เป็น กะลา นะฮะ เขาเรียกว่ากะลาคลัตช์นะฮะ ครอบแผ่นคลัตช์อีกทีหนึ่งนะคลัตช์มันยังเป็น อันนี้คลัตช์มันเป็นคลัตช์ของ ของโคโซ่นะที่ใส่ไปนะแต่ผมโคโซ่เขาให้มาแหละฮะผมก็มันแลดูมัน มันขี้เหร่นะฮะ ประมาณนี้ ผมว่ามันมันแต่งทีมันก็ต้องสวยด้วยอ่ะผมว่า ที ดับเบิลยู มันก็ไม่ขี้เหร่นะ ด้วยความสวยงามนะฮะแล้วก็ คุณภาพมันก็อยู่กลางๆอยู่เกรดกลางๆเนาะราคาก็อยู่เกรดกลางๆนะฮะ ที ดับเบิลยู นะฮะ ทีนี้ผมผ้าไอ้ผ้าคลัตช์เนี่ยมัน มันมีมันมีหลายสีเนาะ นะครับแต่ที่ผมเลือกสีชมพูมามันเขียนว่า เอ่อ Light Racing Cut นะฮะมันก็น่าจะจะเป็นอะไรที่มันไม่หนักหน่วงอะไรมากมาย นะครับผมก็เอาสีชมพูมานะฮะ ก็ผ้าคลัตช์เขาก็จะกว้าง กว้างกว่าเดิมนะฮะ กว้างกว่าเดิม เอ้ย ยาวกว่าเดิมนะครับ แล้วก็สปริงคลัตช์เขาก็ ให้มาเลย แต่ว่า ผมก็กลัวอยู่เหลือเกิน ผมกลัวว่าแบบ รถมัน มัน มันต้องเร่งเยอะอะ กว่าคลัตช์จะจับนะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้เวลาใส่ครอบไปนะครับ เอ่อ ใบพัดนะฮะ อันนี้ก็ สองร้อย กว่าบาทนะฮะ ของ ที ดับเบิลยู ก็เพื่อความสวยงามนะฮะ อันเก่ามันก็คงจะกรอบนะฮะ แต่ผมก็มันก็เป็นพลาสติก ก็เป็นพลาสติกทั่วๆไปอ่ะ มันก็ไม่ได้แบบ แลดูพรีเมียมอะไรมากมายนะฮะ มันก็ ก็สวยงามดีนะฮะ นะครับ แล้วก็ มี คลัตช์นะ สปริงคลัตช์นะฮะ เอ่อ มันตัว ที ดับเบิลยู เนี่ยมันมี มันมีหลาย หลาย หลายค่า ค่ากดเนาะ อืม อย่างเงี้ยพัน พันรอบนะฮะ พัน อาร์ พี เอ็ม นะฮะ มันมี พันสอง พันห้า เออ นะ แล้วแต่เพื่อนๆจะ เลือกเอานะฮะ แต่ว่าด้วยความรู้สึกของผมอะคือถ้า ถ้าสปริงมันค่าพันมันน้อยๆเนี่ย เวลาเราบิดหน่อยหนึ่งมันก็ไปแล้วอะไรเงี้ย มันไปง่ายนั่นเอง ไม่ต้องใช้รอบสูง นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ผมก็เลยเลือกสปริงคลัตช์เป็นอันนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาประกอบกันดูนะฮะ เอ่อ torque เขาเรียกว่า torque นะฮะ อืม เขาเรียกว่า torque นะฮะ ตัวนี้ครับ sliding sleeve set นะฮะ นะฮะ torque ก็ อืม เขาเรียกว่า torque ใหญ่อะนะฮะ torque ใหญ่ก็ตัวนี้ก็ เก้าสิบ กว่ามั้งนะฮะ นะฮะ เนี่ยก็จะ มันจะสไลด์ออกในรูปแบบแบบ แบบเราบิดอย่างนี้เนาะ อย่างเงี้ย หมุนเอาอย่างเงี้ย แล้วก็ ให้แหวนตรงนี้มาด้วยดีครับ เพราะว่า แหวนตัวเนี้ยมันชอบแบบ มันชอบปีนเกลียวนะ เพื่อนๆต้องไขดีๆนะฮะ แล้วก็ อุ๊ย โอ้ย อ่ะ กล้องล้มฮะ อ่ะ เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นะฮะ จะเป็นกี่ร่องอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกร่อง นะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ เวลาถอด service แล้วก็เอา เอาสลักเนี่ยออก เราก็จะถอดได้เลยนะฮะ เวลาเรามา service แบบสะอาดจระบีเนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็นปลอก ล็อก ตัวนี้เอาไว้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สายพานนะฮะ สายพานก็ ผมก็เลือกของ อาร์ อาร์ จี เอส นะฮะ อืม อาร์ อาร์ จี เอส ก็ มันก็จะเป็นเกรดกลางๆเลยฮะ นะครับ บางมันก็มีสายพานแต่งแบบ เดโตนา คิทาโกะ อะไรเงี้ย แต่ อันนั้นน่ะผมก็ใช้กับรถอีกคันหนึ่งนะครับ อืม แต่ว่ารถคันนี้มันลูกสี่สี่เองนะครับ ก็ไม่มี ไม่น่าจะมีอะไร อะไรที่มันต้อง ต้อง ต้องการ performance ขนาดนั้นนะครับ ก็ผมเลือกเป็นเบอร์นี้นะฮะ หกห้าเก้า คือความ ความกว้างของเขาแล้วนะฮะ แล้วก็ เอ่อ สิบเจ็ด สิบเจ็ด น่าจะเป็นความหนานะฮะ ความหนาของเขานะฮะ ยี่สิบแปด น่าจะเป็นความกว้างของสายพานนะฮะ ประมาณนั้นครับ ก็อ่ะเหมือนกันครับ อาร์ จี เอส ครับ บันโดฮะ อาร์ จี เอส บันโดนะฮะ ก็ Made in Japan นะฮะ ก็ผมคงเข้าใจเอาเองว่า อาร์ จี เอส จ้างบันโดทำเป็น โอ อี เอ็ม นั่นเองนะฮะ อ่ะ ประมาณนั้นเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเราลองมาใส่กันเลยนะฮะ ด้วย ความรู้ที่ผมพอมีนะฮะ ผิดถูกอะไรเดี๋ยวก็ ก็คอมเมนต์เอาไว้บอกผมได้นะฮะ ข้างล่างนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมก็ รื้อออกก่อนนะฮะ ครับผม อ่ะ ผมก็ถอดออกแล้วนะฮะ อ่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า ไอ้ตัวกะลาเก่าของผมเป็นโคโซเนาะ นะครับ แล้วก็ตัวทอร์กด้วยนะฮะ ส่วนสายพานเป็น คือสายพานอ่ะ มันต้องเปลี่ยนอะไรดูสายพานเนี่ย เนี่ย ตะแนว ตะแนว ตะแนวอยู่เงี้ย แล้วก็ชามกดหน้าผม ผมเป็น เอ่อ ชามเดิมนะครับ เพราะว่าตอนแรกทำไมไม่ ไม่เปลี่ยนไปเลย เพราะว่าผม ตอนนั้นผมว่ามัน มันอาจจะทนไอ้ กระดิ่งสตาร์ทไม่ได้ เฟืองสตาร์ทไม่ได้ แต่ว่าผมลองดูอะฮะ ครับผม ผมลองถอดให้เพื่อนๆดูก่อน อันเดิมนะฮะ นะครับ อันเดิมนะฮะ ส่วน สายพาน เดี๋ยวเอา ออกก่อน อ้าว ออกยากอีก มันชอบติด อันนี้สายพานเดิมนะฮะ ก็เป็นของบันโดนะฮะ ครับผมมันก็เห็นใยแล้วเห็นเพื่อนเห็นไหม <coughs> เดี๋ยวผมหลังกล้องไม่ไม่ถนัดนะฮะ นะนะ นะครับ ก็เสื่อมแล้วนะฮะ ครับส่วนอันนี้กลาโคโซนะฮะ ก็จะเก็บไว้เป็นสเปร์เลยฮะครับผม ก็ ก็จะมีสปริงด้วย นะสปริงเขาให้มาทั้งชุดอะไรฮะโคโซนะฮะ ครับผมเดี๋ยวเรา มาใส่กันเลยดีกว่านะฮะ นี่ผมก็ไม่มองกล้องเนาะเออผมตั้งกล้องไว้ไกลหน่อยนะฮะ ส่วน ทีนี้ ผม ไอ้เรื่องสายพานนะผมก็อยากให้มันลงสุดขึ้นสุดเนาะ ทีนี้ปัจจัยมันอยู่ที่บูทแล้วล่ะนะฮะผม ผมไม่รู้ว่าผมไอ้บูทเดิมเนี่ยบูทเดิมมันอยู่ประมาณสามสิบ สามสิบหกมั้งบูทตัวนี้ที่แถมมานะฮะ เคยวัดวันนั้นอยู่ เดี๋ยวเรา มาลองดูว่ามัน มันใช้บูทเดิมได้หรือเปล่าเนี่ย พอดีผม feeling ผมอาจจะไม่ไม่เหมือนทุกๆคลิปนะฮะเพราะว่าผมเหมือนจะไม่ค่อยสบายนะฮะ เขาบอกว่า มันจะต้องมันจะต้องมี มี มีบูทด้วยเพราะว่ามันอาจจะลงไม่สุดนะฮะ จริงหรือเปล่า คงต้องมีบูทจริงๆแหละ นะฮะ นี่ฮะ เนี่ยเห็นมันมันมันเกินแล้วมันจะต้องมีบูทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ แต่ถ้าไม่ผมก็ไม่อยากเปลี่ยนนะฮะ ดูสายพานก่อน ดูมันมีบูทป่ะเพื่อนๆจะเห็นไหม มองไม่เห็นนะกล้องมันเข้าไม่ได้เลยฮะ อ่ะเดี๋ยว ผมดูเอาเองแล้วกันเดี๋ยวผมบอกเพื่อนแล้วกันนะฮะ ว่ามันว่ามันมันสุดหรือเปล่า อืมก็ก็เหมือนจะสุดนะ นะครับ เอาเป็นว่าลงลงลงสุดนั่นแหละนะฮะ แล้วตอนนี้ torque ตัวนี้มันยังไม่มีสปริงนะฮะเพื่อนๆเห็นนะพอ torque ตัวใหม่ของผม มันยังไม่มีสปริงนะฮะ สปริงผมใช้สปริงเบอร์พันนะฮะเดี๋ยวเรามาใส่สปริงก่อนนะฮะ สปริงแล้วก็คลัตช์นะฮะ อ่ะเพื่อนเห็นไหม อ่ะปรับกล้องก่อนนะฮะ ผมก็ ใส่เบอร์พันลงไปนะฮะ เบอร์พัน แล้วก็ใส่ ตัว ตัวคลัตช์นะฮะ เห็นไหม อ่ะเนี่ยมันกดกดนิดนึงนะฮะแล้วก็ใช้เท้าเนี่ยนะเพื่อนๆนะฮะ เท้าเพื่อนๆขออภัยนะไม่ไม่สุภาพ มันต้องใช้เครื่องมือนะฮะ พิเศษนะฮะแต่เครื่องมือพิเศษถ้าซื้อมาก็ผมไม่ใช่ร้านนะฮะ นานๆมันใช้ทิ้งมันก็ไม่คุ้มก็เอาเท้าเนี่ยนะฮะ
สาวในปีแท้
อ่ะผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วฮะ ครับผมก็มันนานหน่อยต้องตัดคลิป เพราะว่ามันใหม่แล้วมันแล้วผมไม่ถนัดด้วยอ่ะ มันก็ผมกลัวนานก็ใส่ไปปกติอย่างที่เพื่อนบอกกันเลยฮะ <coughs> แล้วก็ล็อกด้วยนะฮะ ล็อก ล็อกให้แน่นนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ ก็จะได้ เขาเรียกว่าทอกันแหละนะฮะ เรียกทอกัน ก็ใส่เข้าไป ผมเป็นทอกใหญ่นะฮะ ทอกใหญ่มันจะแย่ไม่เข้านะฮะ นี่ เนี่ยทอกใหญ่นะฮะ ก็แทบเต็มนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ คือรถผมล้อยังไม่มีเลยนะฮะ ล้อรอ เดี๋ยวใส่สายพานแป๊บนะฮะ มันก็
ไปขายรถข้ออ้างนะไปขายของ
ผมก็ใส่เข้าไปละ วางขัดเข้าไปเนาะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะฮะ นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมล็อกก่อน คือจริงๆแล้วอันนี้ผมทำเอาไว้งั้นแหละนะฮะ เพราะส่วนใหญ่เพื่อนๆก็รู้ รู้กันอยู่แล้วแหละนะฮะ ว่ามันใส่ยังไงนะฮะ นะฮะ แล้วทีนี้สิ่งที่ผมกังวลนะฮะ จะเป็นเฟืองสตาร์ทนะฮะ ว่ามันเอื้อมถึงหรือเปล่านะฮะ ผมก็ลองลอง test ดูก่อนนะฮะ อ่ะ ถึงนะฮะ เราก็ลอง test ดูได้นะฮะ เนี่ย เราก็ลองหมุนเฟืองสตาร์ทมานะ เห็นไหม มันก็ถึงนะฮะ ทีนี้ถ้าลูกสี่สี่มันก็คงไม่ทำให้อะไรให้บิ่นมากหรอก มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ ก็เพราะผมก็ใช้ไดเดิมอยู่นะฮะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็กะลานะครับ กู้นะฮะ อืม ก็ยิงทรายมาหยาบๆนะฮะ ก็ใส่เข้าไปนะฮะ มันก็ ก็เลยดูสวยขึ้นนะฮะ สวยขึ้น ใส่เข้าไปส่วนเฟืองผมจำไม่ได้หรอกว่าผมใส่เฟืองอะไรไปนะฮะ ก็จะได้ประมาณนี้เพื่อนๆนะฮะ ก็ครอบน่าจะไม่ติดนะ เดี๋ยวลองดูก่อน บางทีผมครอบไปมันติดดิ เคยมีประสบการณ์อยู่เหมือนกัน ก็ไม่ติดนะ นะครับ มานี่เดี๋ยวผมลองครอบดูก่อน เดี๋ยวผมลองสตาร์ทดูครับ เดี๋ยวแกะดูนะ ก็ดูสายพานนะก็ขึ้นสุดนะฮะ มันต้องเบิร์นไปรอบหนึ่งก่อนนะฮะนะเต็มเต็มเพื่อนๆจะเห็นมันเต็มไหม เต็มครับอันนี้ก็ลงสุดนะฮะ ขึ้นสุดลงสุดนะฮะ มันก็ทำให้เหมือนรถเรามันออกตัวเกียร์หนึ่งอ่ะ ในความรู้สึกผมนะอธิบายง่ายๆนะก็ประมาณนี้นะครับส่วน ใบพัดนะฮะ ผมคงไม่ได้เปลี่ยนให้ดูเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้แหละทำเองง่ายๆนะฮะเอ่อถ้าใครติดตามผมก็จะทราบอยู่ว่าผม ผมไม่ได้มีความรู้เรื่องช่างนะฮะแล้วก็เครื่องมือก็พยายามเก็บ เล็กผสมน้อยดูใน YouTube พี่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออก็พืชก็ก็มีสอนหมดเลยฮะอืมมัน เอ่อคนไหนเราดูแล้วเรารู้สึกเข้าใจนะภาพเขาสื่อได้ง่ายๆเราก็ดูเอานะฮะก็ อะไรหลายๆอย่างนะไม่เหนือเบื่อเหนือบากกว่าแรงอ่ะเพื่อนๆทำได้อยู่แล้วเนี่ยในในเรื่องของรถป๊อปนะเพราะว่ามันง่ายเนาะอะไรก็สำเร็จไปหมดนะไม่ต้องไปปาดไปกลึงไปอะไรมันมีสำเร็จรูปหมดเลยนะฮะ อ่าโอเคถ้างั้นแล้วเอ่อคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนนะฮะ เอ่อไม่มากก็น้อยอ่ะราคาเดี๋ยวเพื่อนๆถามราคาแน่เลย นะฮะเอาอีกหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวผมบอกราคาให้แล้วกันนะฮะ อืม อืม ตัว แต่ผมบอกก่อนว่าไอ้ของอันเนี้ยหลายๆอย่างอะผมมีอยู่แล้วนะฮะแต่ผมยังไม่ได้ใส่ ชุด ชุดชามหน้านะฮะ ที ดับเบิลยู อันนี้ผมซื้อมา มา นานละ นะฮะ ก็เพิ่งเอามาใส่นะฮะเดี๋ยวพอผม บอกราคาแล้วกันนะฮะ ราคานี้อยู่ เอ่อ เก้าร้อยนะฮะเพื่อนๆตีไปเลยเก้าร้อยนะฮะ มันเห็นเขาว่ามีของปลอมด้วยนะฮะเพื่อนๆก็ระวังนะฮะอันนี้ก็คือสเปคเก้าสิบสองมิลนะฮะเก้าสิบสองมิลนะฮะ ถ้าเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเป็นข้อเล็กเขาเรียกว่าข้อเล็กกับเพื่อนๆจะใส่ไม่ได้นะอืมเพื่อนๆต้องไปหาดูดีๆแล้วก็ถาม กับคนที่ขายแล้วกันฮะ อันนี้เก้าร้อยนะฮะ อ่า แล้วก็ อืม เอ่อ torque นะฮะ torque ใหญ่นะฮะ เฉพาะ torque อย่างเดียวนะฮะ ไม่ใช่สปริงนะฮะ ไม่ใช่กะลานะฮะ ก็ เอ่อ อยู่ประมาณพัน พันเจ็ดแปดสิบ พันเจ็ดเก้าสิบนะฮะ ส่วนสายพานเจ็ดร้อยห้าสิบนะฮะ เอ่อ ใบพัดสีเหลืองนี่ก็อยู่ประมาณสองร้อยหกสิบนะฮะ สองร้อยหกสิบนะฮะ แล้วก็ เอ่อ เอ่อ คลัตช์กับกะลาเนี่ย เอ่อ ผมซื้อมันจะมาด้วยกันนะฮะ ก็อยู่ประมาณพันเก้าหกสิบนะฮะ เอ่อ ชามกดหน้าเก้าร้อย เก้าร้อยยี่สิบนะฮะ อืม ส่วนสปริง สปริงเบอร์หนึ่งพันเนี่ย สองร้อยแปดสิบนะฮะ ก็ อืม ถ้าเพื่อนๆจะทำแบบ แบบนี้เนาะ แบบนี้นะฮะ เพื่อนๆก็อยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย นะฮะ หกพันห้าร้อย หกพัน กว่า เพื่อนๆเตรียมเอาไว้นะฮะ ถ้าข้างเพื่อนๆก็จะไม่ต้องไป ไปข้างไม่กลัวใครละนะฮะ ข้างๆนี้ก็เหลืออยู่พวกหลีดพวกอะไรพวกนี้เพื่อนๆละกันนะฮะ ก็ประมาณนี้ เอาขี่เล่นขี่สนุกครับ ลูกสี่สี่ เอ่อ ขี่ร้อยกว่าๆผมก็โอเคละนะฮะ สบายๆนะฮะ อ่ะ โอเค ถ้างั้นแล้วขอบคุณมากนะที่มารับชมนะครับ สวัสดีครับ